ไป
แล้วก็
ก็
ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่
ตึ๊ดตึ๊ด
เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอีอาร์มอีอาร์มอีอาร์ม
เธอต้องเลือกคุณอาครับสวัสดีครับ Happy New Year คุณอาร์ม
คุณอาร์ม Happy New Year อีแก Happy New Year
ยังจำได้ไหมที่รัก
อ้าว
เอาให้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นานที่บอก
Happy New Year ก่อนเลยขอ ให้
Happy New Year ครับขอให้ทุกคน ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนผ่านมาอย่างยากลำบาก แต่ว่าทุกคนก็ผ่านมาได้ ถือว่าสอบผ่านครับ ปีหน้าเอาใหม่นะครับ
อีเหมียวอีเหมียว
เหมียวไหน
ROV 2021
ใครอะใครอะ
ไอเหมียวไง
เมียไหนอะ
ในนี่ไงใน LV อ่ะ
อ๋อ
Happy New Year ครับทุกคน
มาเป็นแทงให้หน่อยนะครับเมียว
มีความสุขมากๆ ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ เป็นปีที่ดี มันต้องดีกว่าปีที่แล้วแน่นอน
ปีที่แล้วถ้าผ่านมาได้แล้วไม่มีอะไรจะผ่านไม่ได้อีกแล้ว ผมว่าเลย
ถูกต้องนะครับ นะครับผม
ปีที่แล้วอะถ้ารีวิวคือเขาบอกว่าเดือนมกรา
อืม
มันผ่านไปช้ามาก แต่พอเดือนธันวามันผ่านไปเร็วมาก
เร็ว เดือนนี้ผ่านไปเร็วสุด
ชวนใครเข้ามา
Now
Happy New Year ครับทุกคน Happy New Year
ไปเลยปะ
อีกนิดนึงแล้วกัน
อีกนิดนึงด้วย
อีกนิดนึง ปีหน้าจะทำอะไรอยากทำอะไรบ้างปีหน้า
ปีหน้ากูจะผอม
มีกล้ามด้วย ออฟจุมพลจะมีกล้ามครับปีหน้า
นี่ มึงต้องผอมแล้วนะตอนเนี้ย
เขาอ้วนป่ะตอนเนี้ย ไม่ว่าอาจจะเธอมองใคร
แต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม
ยังไงฉันก็รักเธอ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ ตอนนี้
มึงพูดไปแล้ว
อ๋อโอเค ขอโทษครับ
เอาธรรมดาดีกว่าหน้าดูแย่มากเลย
กู request ไปดีกว่า
เอา request มา
ไหนดูซิออฟจุมพลไลฟ์อยู่เฮ้ยทุกคนไลฟ์กันหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เราไป request น้องกันกันดีกว่า
เออไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเมื่อกี้ request ไปแล้วแล้วมันไอ้นี่อ่ะ มัน hang
มันไปดูน้องกันไปจุดพลุที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เราต้องไม่ไลฟ์ด้วยกันเพราะเดี๋ยวมันจะแย่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ไงน้องกันน้องกันพี่กิกกี้ก็ไลฟ์กิกกี้ Happy